เงินหมื่นครับท่านผู้ชมฮะเมื่อวานเนี่ยเข้าบัญชีไปสามล้านกว่าคนโอ้โหคนเฮกันทั่วประเทศเลยนะฮะวันนี้มาอีกเข้าบัญชีอีกสี่ล้านกว่าคนนะครับอ่ะย้อนกลับไปดูเมื่อวานกันหน่อยคือเมื่อวานเนี่ยวันแรกที่โอนเงินให้กับประชาชนนะครับโอนไป สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คน ยกเว้นเพียงกลุ่มพิการอีกประมาณ เก้าหมื่น กว่าคนซึ่งจริงๆเนี่ยต้องได้เมื่อวานแต่ว่ามีสถานะต้องแก้ไขนะฮะก็จะเป็นกลุ่มที่บัตรประจำตัวคนพิการเนี่ยหมดอายุหรือไม่ก็ยังไม่ได้ไปเชื่อมช่องทางการรับเงินนะครับที่จะต้องไปประสานกับกระทรวงพม.ซึ่งกลุ่มนี้ตกหล่นไปนะครับแต่ไม่เป็นไร รีบทำให้เสร็จถ้าท่านทำเสร็จเร็วแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวรอบต่อไปก็จะทัน ยี่สิบสอง ตุลาคม ถ้าไม่ทันอีกก็ถัดไปอีกเดือนนะฮะ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนไม่ทันอีกไปสุดท้ายท้ายสุดจริงๆ ยี่สิบสอง ธันวาคมและถามว่าแล้วถ้า ยี่สิบสอง ธันวาคมไม่ทันล่ะ ถือว่าท่านสละสิทธิ์เลยนะฮะไม่ต้องการรับเงินหมื่นของโครงการนี้ ส่วนวันนี้ท่านผู้ชมเป็นวันที่สองของการโอนเงินหมื่นนะครับจำนวนยอดทั้งหมดเนี่ยก็จะมี สี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น คน คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็นเลข หนึ่ง สอง สาม นะฮะโอนไปแล้วตั้งแต่ตีสี่ที่ผ่านมา ส่วนพรุ่งนี้นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวประชาชนเลขสุดท้ายเนี่ยหลัก สี่ถึงเจ็ด และหยุดเสาร์อาทิตย์ไปโอนอีกทีวันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายนนะครับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเนี่ยเลขแปดและเลขเก้านะครับแต่ถ้ากลุ่มเปราะบางดังกล่าวเนี่ยเช็คแล้วยังไม่มีเงินหมื่นเข้าบัญชี อันเนี้ยท่านลองไปติดต่อธนาคารดูว่าท่านผูกบัตรพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนแล้วหรือยังนะครับท่านผู้ชมซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าท่านทำไม่เป็น ท่านไปติดต่อแบงก์เลยหรือไม่เนี่ยก็สามารถไปผูกพร้อมเพย์ได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือไม่ท่านเข้าสมาร์ทโฟนของท่านเนี่ยนะฮะแล้วก็ ผูก บัตรประชาชนกับหมายเลขบัญชีผ่านสมาร์ทโฟนก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่เอาง่ายๆแล้วกันไปที่ธนาคารแล้วกัน
ค่ะ ไปที่ธนาคารเนี่ยอาจจะต้องใจเย็นกันสักนิดหนึ่งเมื่อวานมีรายงานข่าววันแรกรับเงินหมื่นกันนะคะ
อืม ครับ
หน้าตู้เอ
ใช่
ที เอ็ม คุณยายท่านหนึ่งรอกดเงินหมื่นถึงก็เป็นลมเลย ไม่ได้ทานข้าวเช้ามา
รอนานจัดนะฮะ
ใช่ แล้วคุณยายบอกว่าตื่นเต้นดีใจมากๆนะคะ จะได้นำเงินไปซื้อข้าวแล้วก็นำไปใช้หนี้ใช้สินค่ะ
อืม ครับ